คุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวร้อนระอุในโลกโซเชียลจริงๆฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับทางด้านของสาว เอ๋มิรา นั้นได้ออกมาประกาศเลิกรากับแฟนหนุ่มไปแต่ปรากฏว่าจู่ๆเนี่ยทางด้านของครูไพบูลย์ก็ออกมาโพสต์ฟาดลอยๆไม่รู้หมายถึงใครคุณผู้ชมบอกว่าสมเพชนี่นะฮะโอ้โหทางด้านสาว เอ๋มิรา ฮะล่าสุดนะฮะโพสต์ฟาดตรงๆเลยนะฮะบอกว่าขอสมเพชคืนนี่นะฮะไม่รู้ว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรแหละนะแต่ว่าตรูเนี่ยเกลียดมึงนี่ว่าอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็ยังบอกอีกว่าสันดานเนี่ยต่ำจริงๆโอ้โหคือ ร้อนระอุจริงๆคุณผู้ชมฮะเรื่องราวจะเป็นยังไงครับติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับผมเรียกได้ว่าแม้จะเลิกกันไปนานแล้วนะครับแล้วก็ต่างฝ่ายต่างแยกย้ายไปใช้ชีวิตกันแล้วนะฮะแต่เรื่องราวในอดีตนั้นก็ยากจะลืมเลือนครับถึงขั้นต้องใช้คำว่าแค้นฝังลึกกันเลยทีเดียวเพราะหลังจากที่สาว เอ๋มิรา ชลวิรัลวานิศนะครับอดีตภรรยาของครูไพบูลย์แสงเดือนได้ออกมาประกาศเลิกรากับหนุ่มปุ๊บปั๊บครับที่เพิ่งจะหมั้นกันไปไม่นานนี้นะฮะแต่ล่าสุดก็ทำเอาชาวโซเชียลเนี่ยฮือฮากันอีกครั้งฮะเมื่อครูไพบูลย์ครับโพสต์ลอยๆแต่ก็ไม่รู้ว่าฟาดใครแต่ดูจากระยะเวลาการโพสต์แล้วก็คงจะเดากันไม่ยากนะครับและล่าสุดนะฮะซึ่งต่อมาครับสาว เอ๋มิรา ก็ไม่รอช้าฟาดกลับอย่างดุเดือดงานนี้ทำเอาชาวโซเชียลแห่โยงว่างานนี้น่าจะมีศึกรอบใหม่เกิดขึ้นอีกหรือเปล่านะสิคุณผู้ชม โดยภายหลังจากที่สาว เอ๋มิรา อดีตภรรยาของครูไพบูลย์นะครับนักแต่งเพลงและก็เจ้าของค่ายเพลงได้แยกทางกันนะต่างฝ่ายต่างก็มีคนมาดูแลหัวใจกันแล้วและสาว เอ๋มิรา เองนะฮะก็ได้สละโสดเข้าพิธีหมั้นกับหนุ่มปุ๊บปั๊บแฟนหนุ่มนะฮะเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคมปี 2565 ที่ผ่านมาแต่งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยช็อกกันสุดๆไปเลยนะฮะหลังจากที่สาว เอ๋มิรา ได้ตอบคอมเมนต์แฟนๆซึ่งถามเข้ามาในช่องทางออนไลน์นะฮะว่าแฟนหนุ่มเนี่ยไปไหนหลังจากช่วงไม่กี่เดือนมานี้เนี่ยเธอชอบโพสต์ข้อความเศร้าๆอีกทั้งเนี่ยยังมีอ้ายผาแดงพ่อค้าหนุ่มมาช่วยขายของด้วยจนหลายคนก็สงสัยว่าหนุ่มปุ๊บปั๊บไม่หึงหรืออย่างไร ทำเอาสาว เอ๋มิรา เนี่ยก็มาเฉลยและก็ตอบตรงๆว่าเธอนั้นเนี่ยโสดมาสักพักแล้ว และก็เลิกกับหนุ่มปุ๊บปั๊บเนี่ยมาระยะหนึ่งแล้วส่วนอ้ายผาแดงเนี่ยแค่ทำงานร่วมกันอีกทั้งยังเผยด้วยว่าเขาเนี่ยปล่อยให้หนูสู้คนเดียวก่อนที่ต่อมาฮะทางด้านของครูไพบูลย์แสงเดือนก็ได้โพสต์ข้อความแบบลอยๆว่ากัมมุนาวัตตีโลโกสวรรค์มีตาฟ้ามีใจสงสัยไหมทำไมบักทนวยกับนางถึงแสดงตัวออกหน้าออกตาปกป้องขนาดนี้555บวกแต่สำหรับผมนะสมเพชครับแฮชแท็กเหยียบย่ำใส่ร้ายคนอื่นให้ตัวเองสูงส่งกรรมรอเวลา นี่นะฮะโพสต์แบบนี้เลย โดยก็มีชาวเน็ตครับเข้าไปเม้นวิจารณ์จำนวนมากเลยนะขณะที่ครูไพบูลย์เนี่ยก็ได้ตอบคอมเมนต์ลูกเพจรัวๆ รวมทั้งตอบคอมเมนต์หนึ่งที่ระบุว่าอย่าลบโพสต์นะ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็เผยว่าลบเพจยังครับ โพสต์ลอยๆไผซิรอนตัวรับ แสดงว่ามันเป็นอีหลี 555 ก่อนจะตอบอีกหนึ่งเม้นต์ครับบอกว่าบททันได้ว่าไผด้วยครับ แต่คนห้อนโตไปเองครับ 555 ด้านสาวเอ๋มิราไม่ทนฟาดกลับทันที บอกว่าเดี๋ยวนะ ตรูเลิกกับผัว ตรูก็เลยกลายเป็นคนชั่วตี สมองเมืองนี่เนาะตรูเลิกกันแล้ว อาจจะไม่ได้เกลียดกัน แต่รู้ไว้ ตรูเกลียดเมืองไผซิซัวคือเมืองให้ถามแน่ทอ ดูเป็นเดือดเป็นร้อนจังนะ ถึงตรูจะไม่มีผัว ตรูก็เลี้ยงดูครอบครัวได้ ไม่เหมือนเมืองเกาะผู้หญิงกิน หรือถ้าเป็นเมียเมืองพิมพ์ ตรูสมเพชมึงคืนนะ ตื่นมาเจอผัวหน้าตาแบบนั้น อุ้ย ไม่ตกใจแย่เลยหรือ อุ้ย เมืองสองตัวไม่ต้องมาเดือดร้อนเรื่องของตรู ตรูเนี่ยว่าจะปลงหลายครั้งละ แต่มาจองเวรตรูตลอด สันดานต่ำจริงๆ โอ้โห คุณผู้ชมฮะ เรียกได้ว่า ฟาดแบบดุเดือดเลยทีเดียว ฟาดตรงไปเลยแบบไม่โพสต์ลอยๆ งานนี้แฟนคลับทีมเอ๋มิราเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลย อาทิเช่น คนที่ทำเลวมันก็คิดว่าคนอื่นจะสันดานแบบมันนั่นแหละ ออกมาโพสต์ให้ตัวเองดูดีเกินคนสู้ๆนะคุณเอ๋ เลิกกับผัวแล้วไง ไม่ได้แย่งผัวใครแล้วกัน อุ้ยแฮชแท็กทีมเอ๋อยากเห็นคนติดคุก 8 ปีด้วยจ้า ยามใดนอ ปล่อยผ่านจ้าหมดเวรหมดกรรมแล้วนะคะ ที่หลุดออกมาจากตรงนั้น คุณผู้ชมฮะเรียกได้ว่าดุเดือดนี่มันเป็นสงครามโซเชียลชัดๆ เรียกได้ว่าปะทะคารมกันอย่างดุเดือดจริงๆ เปิดศึกสงครามกลางโซเชียลแบบร้อนระอุเลยคุณผู้ชม ก็คงจะต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วว่าสรุปแล้วเรื่องราวที่จบไปแล้วนั้นจะถูกรื้อฟื้น และกลับมาชำระหนี้แค้นกันต่ออีกหรือไม่ หรือว่าต่างฝ่ายต่างแยกย้ายกัน และก็ทิ้งปมอดีตที่บาดหมางต่อกันไป คงจะต้องรอติดตามฮะ TOP DARA ไม่พลาดนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ